สวัสดีครับอ่าวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง Chalee Rider นะฮะ เราได้คันนี้มาที่ร้าน เจ๋งนะแถวสำเพ็ง ก็เป็นรถตัว พี ฮะอ่ารถค่อนข้างที่จะค่อนข้างโทรมนิดหนึ่งนะ อ่าแต่เครื่องค่อนข้างดีนะเป็นเป็นเครื่องปาจิโอ แล้วก็บอดี้ตัว พี นะรถใช้งานมาค่อนข้างหนักอยู่ อ่าเราเห็นว่าทะเบียนเลขเดิมเลขเครื่องเดิมตำแหน่งเดิม ก็เล่นได้นะฮะก็ จัดเอามากัน มาดูนะฮะ ก็ไปโอนขนส่งมาเรียบร้อยนะฮะ มาดูรถทำสีกันนะครับเนี่ย สภาพก็ค่อนข้างเยินนะครับ ยับเยินเลย มันจะมีพวกน็อตเนี่ยน็อตอย่างน็อตน็อตถังตัวนี้นะอ่าเนี่ยเกลียวข้างด้านในมันรูดใช่ไหม เราสมควรที่จะต้องไปทำเกลียวตัวนี้ก่อนนะก่อนจะส่งร้านสี มีตัวนี้รูดแล้วก็นี่ตัวนี้ สองตัวที่รูดนะที่เช็คแล้ว แล้วก็มีฝากระเป๋าข้างนี้ค่อนค่อนข้างเยินเลย นี่ฮะ เนี่ยเราก็ต้องส่งร้านปะผุคือเปลี่ยนชิ้นแผ่นล่างเนี่ยทั้งชิ้นเลย อ่า แต่ยังโชคดีครับคันนี้ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าไปที่โครงนะ นี่ รถตัว พี ฮะนี่เลขทะเบียนนะเลขตำแหน่งเดิม อ่าก็ต้องมาปั้นใหม่ เนี่ยช่วงหนึ่งช่วงหน้านี้เราก็รื้อออก แต่คันนี้เปลี่ยนเป็นหัวเหลี่ยมนะเพราะเดิมๆตัว พี เนี่ยเขาจะเป็นหัวเหลี่ยมอ่า นี่คืออะไหล่ที่เราจะส่งร้านอ่าพวกน็อตพวกอะไรเงี้ยส่งไปชุบโครเมียมแล้วส่งไปปัดเงา อันนี้เป็นชุดไฟก็อาจจะต้องเก็บของเก่าไว้ บางส่วนแล้วก็เปลี่ยนใหม่บางส่วนโช้คหลังอะไรเงี้ยถ้า โน่นนี่นั่นก็ต้องรื้อมาทำสีใหม่ช่วงหน้านี่คือเซ็ตใหม่หมดเลย อ่าถังน้ำมันเนี่ยต้อง ถอดมาเลื้งมาล้างแล้วก็น่าจะ เคาะใหม่ พื้นยังดีฮะอืมนี่เป็นรถตัว พี ข้างในก็ไม่มีผุ นี่บังโกลหน้า เดิมนะฮะ แต่ก็จะยับเยินหน่อยเนี่ยก็ต้องปะผุใหม่ก่อนที่จะส่งสีแล้วก็พวกรูน็อตพวกอะไรเงี้ยฮะ ต้องต้องอุดใหม่หมดเลย เยินอยู่เดี๋ยวรอดูความหล่อของคันนี้ได้นะ หนึ่งเดือนเสร็จครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการทำสีรถนะฮะ เอ่อขั้นตอนนี้เราต้องลอกตัว รถนะครับ แล้วก็ขัดตัวรถให้ถึงเหล็กด้านในเลย ดูว่าเอ่อตัวบอดี้ตัวโครงรถเนี่ยมีสนิมเข้าไปกินโครงลึกถึงด้านในไหม ลายเส้นยัง เดิมๆอยู่ไหมอะไรเงี้ย เราต้องต้องขัดต้อง เจียออกให้หมดนะครับ ดูตรงไม้ติม ดูตรงร่อง เบรก แล้วก็ร่องโครงนะครับ สีเหล็กคันนี้ค่อนข้างสภาพดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสหนักๆ เราก็จะส่งไปชุบซิงค์ใหม่ทั้งคันนะฮะ แต่คันนี้ยังถือว่าโอเคครับ สภาพ บอดี้ค่อนข้างดีครับ ส่วนขั้นตอนที่จะทำนะฮะ ก็ต้องใช้แก๊สนะ ลอกให้เหลือตะเหล็กแบบนี้เลย ทั้งคัน อันนี้เป็น คันคิวต่อไปนะ คันนี้ก็คือสีจะเสร็จแล้วพรุ่งนี้ งานไวมากฮะ ขั้นตอนนี้อีกขั้นตอนครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับ เรื่องรายละเอียดงานเดินเส้นงานคือต้องเป็นช่างที่ค่อนข้างมีประสบการณ์นะฮะ อ่าเส้นรายละเอียดเดิมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถ้าตรงไหนไม่โอเคเราต้องต้องทำการแก้แก้เลยทันทีครับ ก่อนที่เราจะลงสีจริงนะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะฮะ อันเนี้ยขั้นตอนนี้คือสำคัญมาก เรื่อง เส้น เรื่องรายละเอียด เรื่องร่องของเดิมทุกอย่างนะ คือช่างก็ต้องก็ต้องมีฝีมือ แล้วก็ต้องแบบว่าเป็นเป็นงาน handmade อะฮะ อ่ารถจะสวยไม่สวยก็จะอยู่ที่ขั้นตอนนี้ละฮะ ว่า พื้นเดินเส้นรายละเอียดของเดิมทั้งคันเนี่ยเรา สามารถทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ คันนี้สำคัญสุดครับ เนี่ยก็จะมี งานนี้ฮะที่จะแก้อีกนิดนึง อ่าแล้วก็จุดหมายเต็มที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ ที่เราต้องต้องมาแก้กัน เพราะทำสีแล้วตรงนี้ยังไงต้อง ต้องเป๊ะเลยอ่าจะต้องเป๊ะเลย ให้ดูรายละเอียดนะฮะว่าเนี่ย ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด เห็นไหมรถต้องบางทั้งคัน อย่างพื้นเนี่ยโป๊นิดเดียว ไม่ได้ไม่ได้โปเยอะเพราะช่วงน็อตขาตั้งตัวเนี้ยมันต้องขึ้นต้องลงบ่อยๆส่วนใหญ่ที่เขาทำสีกันแล้วตรงนี้จะแตกใช่ไหมแต่ของเราเนี่ย คือใช้ไปเหอะยาวๆ ต้องมีห้าปีสิบปีนะพี่นะ นี่ครับช่างวีดครับมือหนึ่งเมืองกาญ อีกมือหนึ่งอยู่ที่เมีย นี่ครับดูรอยเส้นด้านหลังนะ อ่ามันจะรับกันหมดเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะเว้นตรงนี้นะแต่ผมไม่เว้นนะเพราะคันนี้เดิมๆมันเป็นสัน มาครบหมดเลย นี่ให้ดูด้านข้าง วันนี้เราจะลงสีจริงกันแล้วฮะตัวนี้เป็นสปรินต์ตัว พี หัวเหลี่ยมนะฮะ เดี๋ยวนี่สั่งให้แกช่วงนี้นิดหนึ่ง อ่ามันต้องรับกันหมดนะหน้าหน้าตัว พี แล้วก็มีแก้ตัวนี่ฮะ ไม้ ไม้ติ่มตัวนี้นิดหนึ่งมันต้องชัดกว่านี้หน่อย อ่า คันนี้เป็นทะเบียนนะเดี๋ยวผมขอดูเลขทะเบียนหน่อย อยู่ครบนะฮะ อ่าส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ อ่านี้ก็จะเป็นสปรินท์ หัวเหลี่ยมเหมือนกันนะฮะนี่ขั้นตอนที่ เราก่อนเราทำสีนะเราก็ต้องลอก ออกให้หมดทุกคันเหลือแต่เหล็กนะคือมาตรฐานเราไม่มีการมาขัดแล้วก็โปนะ นี่ครับใช้ไฟเป่าแบบนี้ทั้งคัน อ่าจนแบบว่าเอ่อเห็นรอยเส้นเดิม แล้วก็มีน็อตมีอะไรที่มันรูดเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนน็อต จัดให้เลยนะฮะ เนี่ยอย่างคันนี้ช่วงนี้มัน บุบมันบี้ยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะจัดการจัดทรงให้นะ เนี่ยสวยๆเลยก็คือเนี่ยไม้ติ่มตัวเนี้ยยังไงก็ต้องชัดนะนี่จะเป็นรายละเอียดที่เราต้องให้ช่างแก้นิดนึงนะฮะพวกลายลาย ลายเส้นนะฮะ ก็จะมีอยู่สองจุด หลักๆเนี่ยไม้ติ่มตรงนี้ถ้ารถประกอบทำสีแล้วยังไงต้อง ต้องชัดเลยนะฮะ อ่าต้องชัดเลยต้องเป็นรอยแบบชัดเลยแล้วก็ ดังด้านหน้าตัว พี รอยเส้นด้านหน้าอะไรเงี้ยฮะต้องต้องต้องชัดเพราะวันนี้เราจะลงสีจริงนะฮะ งาน handmade แบบนี้ก็หาคนทำยากแล้วนะฮะ ตอนนี้ในท้องตลาดมันอยู่ที่เทคนิคนะ อยู่ที่วิธี การทำนะฮะ ฝากไว้ด้วยฮะ คันนี้ยังไงก็ ลงสีจริงวันนี้ฮะ รอติดตามนะฮะ เร็วกว่าหนึ่งเดือนนี่คือสุดยอดมากนะ ไม่มีใครต้าน ลงสีจริงแล้วนะฮะ เนี่ยดู ช่วงเส้นรายละเอียดช่วงพื้นที่เราเน้นไปเมื่อกี้นะฮะ ดูความชัดนะ เนี่ยว่าทำไมเราต้องมาเน้น เนี่ยให้ดูรายละเอียดนะฮะ อันนี้แค่รอบเดียวนะ ขั้นตอนนี้ก็จะพีคที่สุดละ ก็มาถึงขั้นตอนขัดนะครับ สีของเราจะใช้สีดูปองแห้งช้านะฮะ ก็คือสีตัวนี้เราเราไม่ไม่ต้องไปเคลือบซ้ำหรือว่าไปอะไรซ้ำก็เป็นสีแห้งช้าครับอ่าตอนนี้ก็ช่างก็มาฟื้นฟู อุปกรณ์อะไรเราอาจจะไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะฮะตอนนี้แต่งานเราคุณภาพแน่นอนครับ อ่าขัดเพื่อให้เงาเลยนะฮะเป็นสีแห้งช้าของ ทู เค ของดูปองนะฮะ อีกขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเหมือนกันคือการพ่นใต้ท้องรถนะฮะเป็นสี power coat กันสนิม กันน้ำเวลาเราลุยอะไรเงี้ยครับใต้บังโคลนใต้ตัวรถเราจะขัดทำการพ่นสี power coat ให้หมดเลย เดี๋ยวให้มาดูของมาตรฐานนะที่เราจะประกอบรถเลย อันนี้สำหรับลูกค้าที่จะลงทุนแบบเก็บแล้วก็ใส่ของนิดหนึ่งนะ ผมแนะนำโช้คหลัง เอฟ เอ ฮะ ไม่ ไม่แพงมากนะ สองพัน กว่าบาท แล้วก็โช้คหน้าฮะ เป็นตัวซับ เอฟ เอ ฮะ ไม่แพงมากเช่นกัน ตัวนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะ แล้วก็ล้อ ล้อ เอฟ เอ เนี่ยมันมีหลายรุ่น อ่า ตัวนี้จะใส่ล้อดาวนะคันเนี้ย แล้วก็ยางมิชลินนะ เอส สามห้า ตัวนี้ค่อนข้างใช้ดีเลย อ่า แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์ สวิตช์กุญแจ สวิตช์คอ แต่ บูทรองขาตั้ง แล้วก็ชุดซ่อมโช้คหน้าทั้งชุดเลย เพราะมันรื้อมาแล้วนะ รางพื้น นี่คอยแสง สิบ เอ่อ เป็น สิบสอง โวลต์ เปลี่ยนใหม่เลย ผมจะทำไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ใช้แผ่นชาร์จของโนวานะ ไว้มาบอกเรื่องไฟให้ทุกคนดูแล้วกัน แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์ซิพะจากใช้รถตัวเองมารู้สึกว่าโอเคดีนะ แล้วนี่งานจากเวียดนามเป็นทองเหลืองนะ ตัว P คันนี้เป็นสปรินต์ตัว P นะฮะ อ่า แล้วก็กระจก อ่า เอ เอ็ม เอส นะฮะ ตัวนี้จะเป็นหนีบข้าง ตัวนี้มาของอิตาลีเลย อ่า มีสองแบบไว้หนีบข้าง หนีบข้างซ้ายนะฮะ อันนี้จะหนีบข้างซ้าย แล้วตัวนี้จะหนีบข้างขวา เออ จะอยู่ด้าน ด้าน ด้าน ด้านขวานะฮะ ค่อนข้างสวยเลย นี่ขาตั้ง เอฟ เอ ฮะ แล้วก็ลูกยาง เราจะใช้ลูกยางเดิม เอฟ เอ นะ เราจะไม่ใช้เป็นถุงเท้าที่เป็นอลูมิเนียมอะไรเงี้ย มันตีรถพังหมดนะพวกนั้นนะ อ่า แล้วก็คันสตาร์ทนี่ซื้อของ หกสี่ นะ ไม่แพง คันสตาร์ท ห้าร้อยกว่าบาท อ่า คันสตาร์ทมีเนียมนะ ของ หกสี่ ก็จะงานก็จะสวยกว่า ไฟท้ายงานเวียดนามก็พอแล้วฮะ อ่า รางพื้นสายน้ำมัน สายไมค์อุปกรณ์อะไรเงี้ยเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย อ่า แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะฮะ กับการใส่ของคันนี้นะฮะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ต้องยิงรางพื้นเข้าไปก่อน เราก็ต้องวัดขนาดรางพื้นให้เท่ากับของเดิมโรงงานให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็โช้คหน้าเราต้องเซ็ตโช้คหน้าเปลี่ยนบูทแกนล้อ เปลี่ยนโช้คหน้าก่อนเพื่อที่จะใส่บังโคลนเข้าไปนะครับ ต้องเซ็ตช่วงล่างก่อน มาดูของแต่งอีกบางส่วนนะครับ รายละเอียดอีกบางส่วนนะครับ อัปเดตของให้ดูนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็น เบาะ เบาะทรงนี้เขาเรียกว่าทรงลาซานะฮะ อ่า จะเหมาะสำหรับว่า เอ่อ คนตัวใหญ่ๆนะ สูงแบบ ร้อยเจ็ดสิบ อัพ ดูทรงดิ อย่างกับเบาะ จี เอส เลย สวยฮะ สวยฮะ เบาะตัวนี้แล้วราคาจะสูงนิดนึง อ่า นี่ฝาครอบโช้คตัวเรียบนะฮะ อ่า คาร์ดเล็ก ชุดซ่อมโช้คอะไรเงี้ย อันนี้เพจโลโก้ด้านหลัง นี่ไฟท้ายจะเป็นงานเสียมเวียดนาม แล้วก็สระอีงานเสียมเวียดนามฮะ พวกนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์แปะถังน้ำมันอะไรเงี้ยฮะ นี่หน้าใหม่นี่ ตัวนี้เราก็ได้นำเข้าจากเวียดนามมาตัว พี ก็ต้องไปซื้อ ไปเอาไม้อย่างเงี้ยมาฮะ แล้วก็มาแกะ เลาะออกหมด แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะ เพื่อเพื่อความสวย นี่ตัวตัว พี ตัวนี้ อ่างานตัวนี้ไม่มีใครมีฮะ ตัวนี้รุ่นพี่เรานำเข้าเข้ามาเอง ตัวนี้คือรายผลิตเราอยู่ที่เวียดนามนะฮะ ร้านใครก็ไม่มีใครมีฮะ ตัวนี้เรามีฮะ แล้วก็นี่ตัวปิดก๊อกน้ำมันนะฮะ ตัว P ฮะ นี่ก็ไม่มีใครมีแน่นอนตัวนี้ฮะ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าสนใจทักมาได้เลยฮะ นี่เรามีเป็นร้อยชิ้น <coughs> กรอบไฟก็เป็นตัวนี้พอฮะ อ่า เสียม ฝาครอบดาวฮะ ล้อ เอฟ เอ นะ โช้คหน้าโช้คหลัง เราก็ใช้โช้คหน้าโช้คหลัง เอฟ เอ ฮะ อ่า แล้วก็เพจตัวนี้มันจะเป็น Spin S นะฮะ ตัว P จะเป็น Spin S ก็ใช้ของอิตาลีเลย อ่า สวยอยู่ฮะ อ่า กระจก เอ เอ็ม เอส นะฮะ อันนี้ก็เป็นอิตาลีฮะ แล้วก็ท่ออันนี้ น่าจะต้องโดนใบนี้ฮะ ซิปนะฮะ ปลายคู่ หล่อๆเลยยางมิชลินฮะ เหมือนเดิม โดยรวมรถโอเคนะฮะ เนี่ยสีเราก็จะพ่น power coat ไว้ให้ด้านในด้วย นี่ฮะ ก่อนที่จะใส่โช้คใช่ไหมฮะ เรานี่ตัวนี้เลยสำคัญมาก ลูกยาง บูทโช้คนะฮะ แล้วก็น็อต ตัวรองโช้คเนี่ยทำให้ท้ายมันไม่ด้อยนะ เปลี่ยนใหม่เลย อ่า เนี่ยดูข้างท้ายสวยๆ จะเข้าไป คันนี้เครื่องปาจิโอนะฮะ อิตาลีงามๆเลย รอชมฮะ เนี่ยตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เลย แล้วมันจะต่อตรงนี้ปุ๊บ จะรับไปเลย ไม่จำเป็นนะต้องไม่ใส่ต้นละ เจ็ดแปดพัน อะไรอย่างเงี้ย ต้นนี้ชุดนี้อยู่เลย ผมบอกได้เลยอยู่เลย จากที่ลองใช้มาแล้วนะฮะ รอชมตอนเสร็จฮะ อ่า เรามาอัปเดต ขาตั้งนะฮะ ขาตั้งก็จะเป็นขาตั้ง เอฟ เอ นะฮะ อ่า วิธีการใส่ก็คือเราจะใช้ น็อตตัวเมียเบอร์สิบนะฮะ ไว้ด้านรองไว้ด้านใน อ่า หนึ่งตัว เห็นปะ ข้างละหนึ่งตัว มันจะเป็นน็อตตัว ตัวนี้ฮะ ซึ่งจะเป็นเกลียวค่อนข้างหยาบพอดี แล้วเดี๋ยวเราจะล็อก จะล็อกเกลียวตัวนี้ อีก อีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ล็อกไข่กัน ซึ่ง มันก็ จะค่อนข้างพอดีฮะ ในช่วงล่างเนียนๆนะ งานสีดี ตัวนี้จะเป็น power coat นะฮะ เราพ่น power coat ใต้รถให้หมดเลย นี่ดูท่อซิป หล่อจัด ดูท่อซิป แล้วก็ล้อ เอฟ เอ ฝาครอบดาวนะฮะ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ตอนที่เราเอารถมาเทสกันแล้วนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์และก็ช่องทางติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อืม ก็ ค่อนข้างเนียนนะครับคันนี้ บอกได้เลย เราเพิ่งกลับมาครับ I'm back ห่างหายไปนานครับ แต่ผมชอบทำงานประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างเนียนอยู่ครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะ ให้เราเอารถมีทะเบียนมีเล่มหรือว่าอะไรเงี้ยมาได้สภาพแห้งๆเน่าๆมาไม่ต้องแคร์นะ
ให้ดู ความเงานะฮะ สุดยอด ดูดิ
เราทำออกมาเนี่ยตั้งแต่คันนี้ให้เราให้ดูในคลิปเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่า
นี่ขัด รอบเดียวนะฮะ เนี่ยแห้งช้าดูของ
เฮ้ยเราทำได้จริงๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูมาฟังเสียงกัน
ดูดิ แม่งโคตรเงาอ่ะ บีบสิวได้เลยนะ
ก็มาให้ดูรายละเอียดกันนะฮะ ก่อนที่ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็ ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ได้ดูมาถึงณตอนนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Chalee Rider ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ อาจจะแบบว่า ตัดต่อง่ายๆ นู่นนี่นั่นถ่ายทำคนเดียวอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยละกัน ส่วน ท่านใดที่สนใจจะเอารถมาทำนะฮะ ก็ติดต่อจองคิวเราไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ขึ้น นะ ไอ จี Facebook อะไรไว้ให้นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คันนี้ทำระยะทำงานอีก เจ็ด วันครบ หนึ่ง เดือนนะ ถือว่าเร็วมากนะครับ เดี๋ยวรอมาดู การสตาร์ทรถแล้วก็วิ่งกันดีกว่านะครับ